ทุกชีวิตเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่มีใครหลีกหนีพ้น สัตว์คือเพื่อนร่วมโลกของเรา เมื่อสิ้นลมหายใจไร้คนเหลียวแล จึงมีความคิดในการจัดงานศพให้กับสัตว์ Krukook Artman ฌาปนสถานเผาศพสัตว์ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดไลค์กดแชร์ ไปชมคลิปกันได้เลยครับ
สวัสดีครับทุกคน ฌาปนสถานเผาศพสัตว์มาแล้วครับ คลิปนี้เรามาจัดงานประชุมเพลิงให้กับ นางกับป๊อ ศรีอุทัย ศพคางคกภาค 2 นะครับ รถเกวียนส่งสู่สุคติของเราพร้อมสำหรับเคลื่อนศพแล้วครับ คางคกมีขนาดใหญ่ เราจึงใช้รถเกวียนในการตั้งโลงศพครับ ขอเชิญทุกคนร่วมขบวนไปยังเมรุสุคติยอดทองจิ๋วพร้อมกันนะครับ คณะแตรวงนำขบวนวันนี้สนับสนุนโดย FC ทุกคนนะครับ ระยะทางจากบ้านงานประมาณ 2 กิโลเมตรครับ ตอนนี้ขบวนรถเกวียนส่งสู่สุคติมาถึงด้านหน้าทางเข้างานแล้วครับ ลำดับต่อไปเตรียมเวียนรอบเมรุกันก่อนครับ สถานที่ประชุมเพลิงศพสัตว์วันนี้ ชื่อว่าวชิระสุภศักดารามครับ ขอเชิญทุกคนร่วมกันเวียนรอบเมรุ 3 รอบครับ
การเวียนศพรอบเมรุ 3 รอบ จะต้องเวียนซ้ายต่างกับงานมงคลครับ ถ้าเราเวียนขวาเรียกว่าทักษิณาวัตรครับ การเวียนศพ 3 รอบ เป็นการเวียนเพื่อไว้อาลัยแก่ผู้ตาย และเป็นปริศนาธรรมเกี่ยวกับพระไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตานะครับ หรือเกี่ยวกับการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ในสามภพ คือ โลก นรก และสวรรค์ครับทุกคน
เราเวียนรอบเมรุครบ 3 รอบแล้วครับ นำรถเกวียนส่งสู่สุคติจอดหน้าทางเข้าครับ ขอเชิญเจ้าหน้าที่ช่วยกันยกโลงศพนางกับป๊อ ศรีอุทัยไปตั้งบนแท่นสีขาว ประดับดอกไม้ที่ทางเจ้าหน้าที่จัดไว้แล้วนะครับ แขกมาร่วมงานขับรถกันมาแล้วครับ ณ สถานที่จอดรถของเรา เรามีเจ้าหน้าที่เปิดประตูให้นะครับ ขอเชิญแขกผู้มาร่วมงานจอดรถกันได้อย่างสะดวกสบายครับ ลานจอดรถของเรามีหลังคากันแดดกันฝนให้อย่างดีครับ เราสามารถจอดรถได้หลายคันครับ จอดกันให้เป็นระเบียบด้วยนะครับทุกคน ทุกคนสามารถจอดรถได้ทั้งสองฝั่งครับ จอดรถเสร็จแล้วสามารถเดินเข้างานกันได้เลยนะครับ เข้ามาแล้วจะพบกับประตูทางเข้างาน จะพบกับแท่นตั้งสิงห์ทอง มีดอกไม้ประดับงานทั้งสองด้านนะครับ เดินมาทางขวาจะพบกับป้ายกำหนดการงานประชุมเพลิงศพสัตว์ จะมีรายละเอียดในป้ายนี้ ทุกคนสามารถมาชมได้ก่อนเข้างานนะครับ ด้านขวาคือศาลาธรรมสังเวชสำหรับพระสงฆ์สี่รูป และศาสนพิธีกรในการประกอบพิธีต่างๆ ด้านสงฆ์ครับ พระสงฆ์มาถึงศาลาแล้ว นั่งบนอาสนะแล้ว ทางเจ้าภาพถวายน้ำอัดลมเพื่อดับกระหายคลายเหนื่อยครับ
เณรบวชหน้าไฟเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลในวันนี้ได้แก่
คนที่ 1 เด็กชายชวโรธเผ่าพันสอน คนที่ 2 เด็กชายชยาวิทย์เสือแก้วครับ ทางด้านซ้ายคือศาลามรณานุสติของประธานและแขกมาร่วมงานครับ ตอนนี้ท่านประธานและแขกมาร่วมงานมากันพร้อมเต็มศาลาแล้วนะครับ ต่อไปคือศาลาสำหรับแจกของชำร่วยและดอกไม้จันทร์ตอนประชุมเพลิง ต่อไปรูปหน้าศพสัตว์ครับ เทียนธูปและตะเกียงครับ ผ้าไตรบังสุกุล ดอกไม้จันทร์ของ FC พานทองภูสาโยงไปยังโลงศพ มีดอกไม้ประดับบนโลงอย่างสวยงาม ดอกไม้ประดับงานสีชมพูอ่อน สีแดงงามตา แท่นสิงห์ประดับข้างโลงศพสองด้านครับ ลำโพงเครื่องขยายเสียง ดอกไม้สีชมพูสีแดงด้านหลัง พวงหรีดผ้าไว้อาลัยของผู้มาร่วมงานครับ บันไดพญานาคและดอกไม้ประดับหน้าเมรุยอดทองจิ๋วครับ ด้านขวาเช่นเดียวกันนะครับ เมรุที่ใช้วันนี้คือเมรุยอดทองจิ๋วส่งสู่สวรรค์ครับ เราใส่ฟืนราดน้ำมันก๊าซเรียบร้อยครับ
การมอบพวงหรีดเพื่อไว้อาลัยกับสัตว์ผู้ล่วงลับวันนี้ได้แก่
คนที่ 1 เด็กชายสุขสีแว้น คนที่ 2 เด็กชายธีรพลผู้ตกยา คนที่ 3 เด็กชายอนุชาทุนจันทร์ คนที่ 4 น้องกรอนสภานักเรียน และคนที่ 5 เด็กชายพศธรทวีชาโรจน์ครับ
ลำดับต่อไปเป็นการจุดเทียนธูปของประธานในวันนี้ได้แก่
คนที่ 1 ดร.อธิวัฒน์อินพราม คนที่ 2 เด็กชายนนทการไต่สโมสร คนที่ 3 เด็กชายธีรดลอินกองครับ ขอเชิญจุดเทียนธูปหน้าศพครับ ลำดับต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสกุลของ FC ที่เสนอชื่อเข้ามาใต้คลิปที่แล้วครับ จะมีใครกันบ้างติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ลำดับต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุล ชุดที่ 1 ดังมีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ
คนที่ 1 ป๋าแฮมไทยแลนด์ คนที่ 2 เด็กชายสสิธรจุ้ยเพชร คนที่ 3 น้องลีโอโมบาย คนที่ 4 คุณสายหยุดบ้านบัวหลวง และคนที่ 5 นายสุภโชค พรหมแดง
ทอดผ้าบังสุกุลพร้อมกันครับ กราบพระคุณเจ้าพิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
อนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติ เตสังวูปสโมสุโข
ลำดับต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุล ชุดที่ 2 ดังมีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ
คนที่ 1 น้องการัญญพาสแก้วนิ่ม คนที่ 2 เด็กชายวสวีกาติ คนที่ 3 น้องเบนเทน คนที่ 4 น้องธนปกรณ์พลทองมาก และคนที่ 5 เด็กชายกรวิทย์น้อยจินดาครับ
ทอดผ้าบังสุกุลพร้อมกันครับ กราบพระคุณเจ้าพิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
อนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติ เตสังวูปสโมสุโข
ลำดับต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุล ชุดที่ 3 ดังมีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ
คนที่ 1 เด็กชายกันทีชโนวนะ คนที่ 2 เด็กชายสุขศรีแว้น คนที่ 3 เด็กชายชยาวิทย์เสือแก้ว คนที่ 4 เด็กชายอภิรักษ์ชินจักร และคนที่ 5 น้องอนันดามโรธรรมครับ
ทอดผ้าบังสุกุลพร้อมกันครับ กราบพระคุณเจ้าพิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
อนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติ เตสังวูปสโมสุโข
ลำดับต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุล ชุดที่ 4 ดังมีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ
คนที่ 1 เด็กชายชวโรธเผ่าพันสอน คนที่ 2 เด็กชายสุรัตน์อาสานอก คนที่ 3 น้องกรสภานักเรียน คนที่ 4 เด็กชายพิสิทธิ์อุดมโพธ และคนที่ 5 เด็กชายธีรพล ผู้โตะยาครับ
ทอดผ้าบังสุกุลพร้อมกันครับ กราบพระคุณเจ้าพิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
อนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติ เตสังวูปสโมสุโข
ลำดับต่อไปเป็นการทอดผ้ามหาบังสุกุล ของประธานในวันนี้ได้แก่
คนที่ 1 เด็กชายสสิธรจุ้ยเพชร คนที่ 2 น้องเลโอโมบาย คนที่ 3 นายสุภโชค พรหมแดง คนที่ 4 เด็กชายวงวิทย์ เมฆประพันธ์
ทอดผ้ามหาบังสุกุลพร้อมกันครับ กราบพระคุณเจ้าพิจารณาผ้ามหาบังสุกุลครับ
อนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติ เตสังวูปสโมสุโข
เสร็จพิธีทอดผ้าบังสุกุล และผ้ามหาบังสุกุลครับ อยากมีชื่อทอดผ้าบังสุกุลแบบนี้นะครับ พิมพ์ชื่อนามสกุลใต้คลิปนี้นะครับ ลำดับต่อไปนำโลงศพคางคกตั้งหน้าเมรุครับ
ลำดับต่อไปเป็นการล้างน้ำมะพร้าวหน้าศพสัตว์ครับทุกคน
ขอเชิญสัปเหร่อล้างน้ำมะพร้าวหน้าศพสัตว์ครับ ต่อไปนำโลงศพคางคกเข้าสู่เมรุยอดทองจิ๋วเตรียมประชุมเพลิงจริงครับ ผู้วางดอกไม้จันทน์วันนี้ได้แก่ คนที่ 1 เด็กชายพศธรทวิชาโรดม คนที่ 2 เด็กชายธนดลอินทอง คนที่ 3 เด็กชายธีรพลผู้โตะยาครับ
ลำดับต่อไปเป็นการประชุมเพลิงจริงประธานในการจุดไฟในวันนี้ได้แก่
คนที่ 1 น้องเลโอโมบาย คนที่ 2 เด็กชายอัครพลพิทักษ์ คนที่ 3 เด็กชายชนายุทธรามวงศ์ และคนที่ 4 ดรอธิวัฒน์อินทรามครับ
จุติ จุตตัง อรหังจุติ
ขอส่งดวงวิญญาณ นางกับป๊อ ศรีอุทัย กลับสู่ดังคางคก ขึ้นสู่สวรรค์ครับ เมรุประชุมเพลิงวันนี้ชื่อว่า เมรุยอดทองจิ๋วนะครับ สิ่งสุดท้ายของชีวิต มีเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป เป็นธรรมดา ไม่มีใครอยู่ตลอดกาล ถึงเวลาก็ต้องดับสลาย ไม่มีใครเป็นอมตะ และอยู่เหนือความตายไปได้ จงดูแลคนที่เรารัก ในเวลาที่เขานั้นยังมีลมหายใจอยู่ หากถึงวันที่เขาต้องจากไป นอกจากกาย เวลาก็เอาคืนมาไม่ได้ครับ เป็นบทความสำหรับเตือนใจทุกคนนะครับ ให้ทุกคนทำปัจจุบันให้ดีที่สุด หมั่นทำความดีละเว้นความชั่วครับ เราเผาร่างของคางคกเป็นเถ้าถ่านไปเกิดใหม่นะเจ้าคางคก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ถึง 40,000 Subscribe ด้วยและทุกคน สนใจอยากมีส่วนร่วมในการประชุมเพลิงในคลิปต่อไป พิมพ์ชื่อนามสกุลของตัวเองไว้ใต้คลิปนี้นะครับ จะได้มีชื่อตัวเองอยู่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับทุกคนทุกคน
ยังมีวิดีโอใหม่ๆ ให้ติดตามรับชมทางช่อง Krukook Artman นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Krukook Artman ด้วยนะครับ